สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอนะ
สวัสดีครับ รอนานไหมครับ
ไม่นานไม่นานแป๊บเดียว
ดูว่าเพิ่งมา เพิ่งมา
มาตั้งนานแล้ว
<laughs>
โนค่ะบอกว่าใจอยู่ที่น้องซีเสมอ โอ้ย แม่มาไม่ได้ โนค่ะวันนี้ไม่มีน้องวันนี้มีพี่ซีเท่านั้น
อ่าพี่ซีได้ครับได้
ซีพี่ขอภาพผมกับลูก
ไปใช่ไหม ไปนะคะไป
ครับผม
เป็นไงคะวันนี้มาร่วมงานกับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ เอาวันนี้เป็นไงคะมาร่วมงานกับพี่มี
ครับผม อ๋อดีใจครับที่ได้มาร่วมงานเพราะว่าเราเองก็แบบกินพวกโปรตีนกินพวกอะไรอยู่นี้อยู่แล้วแล้วก็เราค่อนข้างเลือกผลิตภัณฑ์พอสมควรเพราะว่าเป็นสุขภาพเราเราก็แบบกินอันที่แบบไม่อ้วนด้วยใช่ก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้มา Friendly Me ครับผม
ไม่ได้มาคนเดียวด้วยพาลูกมาด้วย
กับน้องอโวเชียนแต่ตอนนี้น่าจะกลับบ้านไปแล้ว
วันนี้ลูกแจกเยอะนะ
โอ้โหดื้อมากเลยอะพอต้องมาออกงานจริงๆ
ยังไง
<laughs> ครับผม
เออ แล้วยังไงคะพูดถึงการดูแลตัวเองก่อนนิดนึง
ถ้าการดูแลตัวเองถ้าช่วงนี้ผมก็จะออกกำลังกายค่อนข้างเยอะวันอาทิตย์หนึ่งน่าจะประมาณ3-4วันก็เราจะวิ่งประมาณ5โลนี่แหละเราก็จับเวลาวิ่งทุกวันใช่เพราะคุมน้ำหนักด้วยครับคุมน้ำหนัก
ก็เสริมด้วย
เสริมด้วยโปรตีนเพราะว่าผมอะตอนกลางคืนชอบหิวแล้วเราจะชอบแบบลงไปหาของกินแต่ว่ากินโปรตีนน่าจะดีกว่าเพราะไม่อ้วน ใช่ครับ
แล้วก็กิจกรรมกับวันนี้ล่ะคะเห็นแบบ
กับแฟนๆด้วย
แฟน
ครับผม
มีเล่นเกมแข่งกับแฟนๆด้วย
ก็ลุ้นอยู่พอสมควรครับเพราะว่าไม่อยากโดนลงโทษ
แต่ว่าเรา
เขาแอบโกงหรือเปล่า
ไม่โกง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 
อ่อนข้อให้แฟนๆนะ
เราอ่อนข้อให้
หรอเราอ่อนเหรอ จริงเหรอไม่นะ
ไม่งั้นพี่คงไม่เห็นน้องแมว
<laughs> ไม่อ่อนข้อแต่ว่าก็ดีใจครับที่แฟนๆมากันเต็มขนาดนี้ก็ อยากจะบอกแฟนๆกลับบ้านกันดีๆนะครับกลับบ้านกันปลอดภัยใช่ครับ ครับผม
ฝากค่ะฝากกิจกรรมกับพี่เมย์ฝากพี่เมย์
ครับผมยังไงก็ฝาก Friendly Me ไว้ในอ้อมอกด้วยนะครับใครที่กำลังหาพวกโปรตีน shake อะไรแบบนี้ที่เป็นแบบสุขภาพแล้วก็เป็น plant based ก็สามารถหาซื้อได้ที่ Friendly Me เลยครับผม
วันนี้อะมาเราออกอีเวนต์กับลูกของเราเป็นยังไงบ้างป่วนไหมแสบไหม
อืม ป่วนระดับหนึ่งเลยนะรู้สึกว่าป่วนมากๆแล้วก็ผมว่าดื้อดื้อพอสมควร
ได้ใครล่ะทั้งนั้นนะดื้อนี่มันได้ใคร
<laughs> ได้ใครเหรอครับก็น่าจะได้พวกเรามา
เมื่อกี้เราแบบเห็นไหม step เขามานะ
<laughs> step เขาเต้นดีกว่าผมนะเต้นดีกว่าผมเยอะเลยอ่ะเดี๋ยวผมต้องไปเรียนกับลูกแล้วครับ
ก่อนหน้านี้เราบอกว่าลูกเราไม่ดื้อ
เออ
ก็ตอนแรกเราก็เห็นแบบอยู่ในคลิปรู้สึกว่าเออเฉยๆปกติแต่พอแบบพอไปเจอจริงๆแล้วโอ้โห
อืม
ไม่ไหวเหนื่อยเหนื่อยแทน
รู้สึกเหมือนกลายเป็นพ่อเลยด้วยเนาะ
เหนื่อย นิดหน่อยครับนิดหน่อยนิดหน่อยครับ
นิดหน่อย เออเพราะวันนี้เลี้ยงคนเดียวแบบก็เลยเหนื่อย
ใช่ ใช่ถ้ามีอีกคนเลี้ยงด้วยก็จะสบายกว่านี้ครับ
อืม
ใครตามใจลูกมากกว่ากันคะ
<laughs> ใครตามใจเหรอ ไม่ผมว่าเราไม่ตามใจนะไม่ค่อยตามใจ
เออ ไม่เลย
<laughs> ไม่เลย
อืม
<laughs>
แต่วันนี้เขา top form เหมือนกันนะลูกเรา
top form top form เพราะว่าแรงค่อนข้างเยอะเยอะกว่าผมด้วยซ้ำ
เออ
<laughs> ครับผม
แต่เราก็ไม่ค่อยดุเขาเหมือนกันนะแต่ออกจะแนวแบบ
ก็ปล่อยปล่อยให้น้องเขาเล่นไปเรื่อย
อืม
spoil นิดนึงแหละ
เนี่ย spoil แล้ว
ๆ นี่ spoil เหรอเอ้ยธรรมดา
ใช่
ธรรมดา
เขาบอกว่า Acocean นี้ที่สุดในรุ่นพ่อว่าอย่างไง เออ
ที่สุดในรุ่นเหรอ
ใช่
แล้วเขาล้อสำรวยเขาตัวตั้งตัวตีล้อสำรวยเลยนะคนเนี้ยยังไง
ก็แกล้งหยอกๆปกตินี่แหละครับแต่ว่าก็มาสคอตที่แกมมี่ก็น่ารักกันทุกตัวแหละน่ารักกันทุกตัวผมว่ามันมีเสน่ห์ของเขาในแต่ละตัว
แล้วทุกตัวเขารวม
ใช่
character ของคู่กันเอาไว้ไง
ใช่รวม character คือเอาจริงๆมันเหมือนถอดแบบออกมาจาก ตัวพ่อๆเขาเองก็จะเห็นความเออคนไหนแบบมีลักษณะยังไงคือตัวมัสคอตมันก็จะออกมาเป็นแบบนั้น
อ่ะน้องซีอยากให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้ตั้งชื่อแบบเอออยากให้เรียกว่าอะไรแบบบางคนเขามีป๊าป๊าพ่อพ่อ
ใช่ เรียก อ๋อเรียกป๊าป๊าดีกว่าครับเรียกป๊าป๊า
เอาเป็นป๊าป๊าใช่ไหม
ชอบป๊าป๊ามากกว่า
เออ
ป๊าป๊าทั้งคู่เลย
ป๊าป๊าทั้งคู่เลยป๊าป๊าทั้งคู่ครับผม
เอาวันนี้ด้วย เจอใครบ้างนะแฟนๆมีอะไรบ้างนะมีโปรอะไรบ้าง
โพ
โพเพื่อนโพ
แม่โพแฟ่นแต่โพแฟนจะ
แม โพแฟนไม่ค่อยมีครับมีแต่โพแม่
หรอ
ค้าน
หลอกตัวเอง
ครับผม
สายตาค้านสายตากรรมการมาก
แล้วอันนี้หลอกตัวเองแล้ว
คัดออกครับโพแฟนไม่ได้ครับมีแค่เพื่อนกับแม่
ทำไมมันมี
ทำไมเออ
ห้ามมีโปรแฟนเหรอคะยังไง
ไม่เอาอะเรารู้สึกว่าถ้าโพแฟนคืออยู่กับพี่จิมมี่น่าจะดีกว่าครับอยู่กับเฮียน่าจะดีกว่าอยู่กับผมเป็นแม่ดีกว่าครับอยู่ได้ยาวกว่า
เอาหรอ
อยู่ได้ยาวกว่า
อ๋อ
ก็
เขาเสียตรงไปนะเมื่อกี้นะ
นิดหน่อยนิดหน่อยถ้าโพแฟนมันจะเหนื่อยนะครับเหนื่อย
เราหรือเขา
<laughs> เขา
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยที่ต้องรับมือเรา
เขาเหนื่อย ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
แต่เมื่อกี้มีโปรเพื่อนเพิ่มขึ้นมาด้วย
อ่าเริ่มมีโพเพื่อนก็โอเคครับมีเพื่อนๆเยอะดี
แต่รู้ใช่ไหมเขามีเพื่อนสนิทจริงไม่ใช่รู้ใช่ไหม
อ๋อเหรอเหรอ เอาเลยเหรอ
เพื่อนเพื่อนเป็นแฟน
เออเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนอะไรเงี้ย
<laughs> เพื่อนก็เพื่อนสิเพื่อนก็เพื่อน
เออแต่ยังไงเป็นยังไงมันแบบเห็นแฟนๆมาแล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างแบบ
อะไรนะ
แฟน
แฟนๆมาหาเราเยอะเลยวันนี้
ได้เจอ
โหอบอุ่นครับพี่ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะมากันเยอะขนาดนี้แต่พอมาเห็นหน้างานก็รู้สึกตื้นตันครับตื้นตันเพราะว่าเขาเดินทางมาไกลอ่ะแล้วขนาดเราเองอ่ะเดินทางมาจากอยุธยาคนอื่นอาจจะแบบจาก inter fan อะไรแบบนี้คือเดินทางมาไกลมากแล้วกว่าจะมาถึงนี่มันก็ค่อนข้างลำบากใช่ก็ เห็นใจเขามากๆที่แบบเอ้ยต้องมาเชียร์เรามาอะไรเราก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่แบบคอย support คอยแบบดูแลเราอยู่เรื่อยๆ แล้ว เดี๋ยวให้ซีรีส์แล้วกันซีรีส์คืนกลับไปแทน เป็นการเติมความสุขกลับไปครับผม
อ่ะโยนเข้ามาแล้วเป็นไงคะ
ใช่ โยนเข้ามาซีรีส์ทำนายทายทัพครับผม
เออโยน
My Magic Prophecy ก็จะ on ภายในปีนี้ครับผมปีนี้แน่ๆครับปีนี้
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้เร็วมากๆด้วย
เร็วๆนี้ เร็วๆนี้น่าจะแบบ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับไม่แน่ใจ
เสียงเหินเหมือนกันเนาะเสียงเหินเหมือนกันเนาะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน ใช่เร็วๆนี้ครับ
เป็นยังไงบ้างวันนั้นถามพี่จิมมี่เขาไม่พูดอะไรเลย
เออเขาไม่พูดเลย
เขาบอกว่าเขาเก็บ
มันพูดได้เท่านั้นจริงๆมันพูดได้เท่านั้นจริงๆเพราะถ้าจะหลุดจากปากผมอะผมว่าไม่น่า <laughs> ไม่น่าได้
เขาบีบไว้แล้วเหรอว่าซีห้ามพูดนะ
ว่าผม บอกไม่ได้อะบอกไม่ได้เออใช่เราบอกได้เท่าที่แบบเท่านี้แหละ
อ่าบอกได้แค่ไหน
เออบอกได้แค่ไหน
ก็เป็นซีรีส์ที่น่าสนใจแล้วกัน น่าสนใจมากๆคือ
อืม
คิดดูว่าคนสองคนที่แบบมีขั้วที่แบบความคิดหรือมุมมองที่ต่างกันแล้วต้องมาร่วมอยู่ด้วยกันเนี่ย มันจะปั่นป่วนแค่ไหน
อืม
ใช่มันจะสนุกแค่ไหนก็อยากให้แฟนๆรอติดตามชม ก็รู้สึกว่าทำเต็มที่มากๆเต็มที่แล้วเฮียจิมก็ทำแบบสุดความสามารถของเขาเลย ใช่ครับ
มันจะมาแบบเป็นแนวไหนอะอย่างปกติเราเจอจิมมี่ซีเราจะเจอแบบดราม่า
อะไรนะครับ ไปลุ้นกันในซีรีส์ครับไปลุ้นกันในซีรีส์ดีกว่าครับ
แม้แต่ช้องก็บอกไม่ได้เลยเหรอ
บอกไม่ได้ครับบอกไม่ได้แต่มีความสุขแน่นอนที่ได้ดูใช่
ดราม่าหนักไหม
ไม่มีดราม่าครับมีความสุขแน่นอน
comedy ไหม
แม่ <laughs> ฮะ
ขมไหมขมไหมขมหรือเปล่า
ไม่ขมครับหวานสุดๆเลยครับ
พี่ต้องไปหาคลินิกจัดฟันไหมคะ
เตรียมไว้ก็ดีครับ <laughs> ครับผมเตรียมไว้ก็ดีครับ
ไม่หลุดยังไงก็ไม่หลุดเนาะ
ครับผมยังไงก็เชื่อว่าแบบเออน่าจะออกมาดีดีมากๆดีมากๆใช่
แม่งคุณบอกว่าแบบครั้งนี้มันเปิดประสบการณ์เนาะแบบร่วมงานกับค่าย
อ่าใช่ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่แบบ รู้สึกประทับใจมากๆพอได้ทำงานแบบข้างนอกแบบได้เจอคนแล้วแบบได้เจอผู้กำกับใหม่ๆมันทำให้เราแบบได้เห็นมุมมองเขาหลายๆด้าน
อืม
ซึ่งเป็นประสบการณ์เหมือนกันในการแบบทำงานในแบบวงการด้วย
อืม
เราก็แบบไม่ได้มีประสบการณ์เยอะขนาดนั้นเพราะว่ารุ่นเขาก็รุ่นใหญ่หมดเลยเขาก็กำกับแบบคนแบบโอ้โหพระเอกช่องใหญ่นู่นนี่นั่นเราก็ต้องไปดูดซับ เออดูดซับแบบเทคนิคของเขามาใช่ครับ
จะอะไรบ้างเช่น
อะไรนะครับ
เช่นอะไรบ้าง
มันอยู่ในซีรีส์อ่ะจะบอกได้ไงอ่ะก็ด้วยการแสดงด้วยการอะไรด้วย พอเราได้แบบเจอกับรุ่นใหญ่ ๆ มันได้ซึมซับแล้วก็ดีใจครับที่ได้เจอนักแสดงที่เขาเป็นรุ่นใหญ่แล้วแบบคอยสอนเราคอยบอกเรา เราก็แบบเออคอยเติม skill เราไปเรื่อยๆ ผมว่าประสบการณ์มันน่าจะสั่งสมแบบอะไรหลายๆอย่างด้วย
ซีเชื่อว่าเรื่องเนี้ยคือแฟนๆได้เห็นซีแบบแตกต่างแน่นอน
ผมว่าก็แตกต่างนะ
อืมอืม
แตกต่างใช่ครับ
เก่งขึ้น
ไม่รู้ก็ต้องไปดูกันในซีรีส์อ่ะ
ยังไม่ได้ดูไงก็รอดูอ่ะ
ก็รอดูก็รอดูปีนี้
แต่เราไม่ใช่แค่แบบเราไปเปิดโลกใหม่ๆนะเราไปเปิดโลกใหม่ๆให้พี่จ๋าด้วยนะ
เอาเหรอ
พี่จ๋าเขาได้อะไรใหม่ๆเต็มไปหมดเลยนะ
แต่แม่น่ารักครับแม่น่ารักแม่น่ารัก
แต่เห็นบอกเราติดกันอยู่เหมือนกันเนาะติดแม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ อะไรนะครับ นิดนึงนิดนึงเราอยู่ด้วยกันมาแบบ2 เดือนกว่าๆเราก็แบบเขาก็น่ารักอ่ะเขาน่ารักมากๆ
เป็นลูกชายอีกคนนึงเลยอ่ะ
ใช่ โอ้ ผมฝากตัวเขาแล้วขอเป็นลูกของแม่จ๋ากับพ่อเปิ้ลนะครับ
เพราะว่าแบบว่าเวลาพักกองเราก็ไปนั่งเฝ้าเขาทำ
ใช่เราไปเฝ้าเขาตลอด
งาน
ใช่ก็เรื่อยๆอยากไปอ้อนครับอยากไปอ้อนแม่ครับ
เลย
ก่อนจะเป็นลูกชายเนาะ
ใช่ครับผม
อ่ะค่ะ คนที่ไม่อยู่
คนที่ไม่อยู่
ที่ไปตอนเนี้ยเป็นยังไงบ้างคะ
ใครครับไม่อยู่
คนที่เขาไม่อยู่ตอนนี้
คนที่ไม่อยู่
เออ
คนไหนครับ
แต่สกายไม่อยู่
คนไหน
พี่จิมมี่เขาไปเรียนต่อ
อ๋อไปเรียนต่อครับก็เขาก็ไปเรียนปกติของเขาก็คือเป็นหลักสูตรของเขาที่ต้องไปเรียนหลังจากจบ thesis ครับผม ใช่
เหงาไหมจ๊ะ
เอาไหม
เหงาไหมเหรอ ก็ เหงาบ้างไม่เหงาบ้าง เป็นช่วงครับเป็นช่วงแต่ก็ดีครับที่เขาไปเรียนต่อ
อืม
ใช่เพราะเรารู้ว่าแบบเขาก็ชอบในด้านนั้นด้วยเหมือนกัน
เออ
ใช่ครับ
ซีก็คือคอย support
คอย support แล้วก็อยู่แล้วก็ให้กำลังใจใช่ครับ
แล้วเขาบอกไหมว่าไปกี่เดือนอะไรยังไง
เออ อันนี้ผมยังไม่ทราบเลยครับยังไม่ทราบใช่รู้แค่เบื้องต้นว่าไปเรียนใช่
แต่ก็ไม่น่าจะนานเนาะก็ไม่น่าจะนาน
ไม่น่าไม่แน่ใจครับไม่แน่ใจครับไม่แน่ใจใช่
อ่ะ ฝากเนาะฝากเนาะไปยังไงคะจะได้ดูเมื่อไหร่ยังไง
ฝากเลยนะครับฝากซีรีส์ใช่ไหมครับ
ฝากเออบอก
<laughs> ครับก็
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนะยังมีอีกเรื่องหนึ่งเมื่อวาน
ฝาก ครับผม
อยู่ๆก็มีเราเป็น special ขึ้นมา
Special อันไหน
ทันตแพทย์
อ๋อ เอาจริงๆไหม
แขกรับเชิญ
ผมเพิ่งเสร็จจากงานเมื่อวานแล้วแบบผมเพิ่งจำได้ว่าเอ้ย
ยังไม่ได้ดูเลยว่าเราไปเล่นไว้
ว่าเราไปเล่นมาเพราะมันนานมากแล้ว ก็ดีครับดีครับก็ feedback ก็ดีครับแล้วก็รู้สึกว่าเออเป็นกำลังใจให้แบบน้องๆอีกสองคนเออให้น้องแล้วก็เพื่อนเราด้วยเจ้ามากับเจ้าโอมใช่ครับ
ใช่เพราะเหมือนจิมเขาก็เคยบอกว่าเขาว่าอยากกลับไปแบบ support กับพี่มาร์คอะไรอย่างเงี้ยเว่ลาที่แบบถ้ามีซีรีส์อะไรเงี้ยนะ
ใช ใช่ เพราะผมเห็นเขาส่งบทมาผมก็เออเล่นเลยเพราะว่าเราก็อยากช่วยเขาด้วยครับ
เล่นเลย อืม
ช่วยเขาด้วย
แล้วเป็นไงคะซีนนั้นถ่ายนานไหมกาแฟหวานมากยังไง
แป๊บเดียวครับถ่ายแป๊บเดียว <laughs> พอเราไปแว็บเดียว
อ่
แป๊บเดียว
ไปแว็บเดียว
า เราได้ไปกี่ซีนเราได้ไปกี่ take ตรงนั้น
โอ้จำไม่ได้แล้วอะแม่
นานมากเนาะ
<laughs> จำไม่ได้นานแล้วนานมาก
นานมากเลยเนาะ
นานมากๆแล้วนานมากๆแล้วใช่
แต่ก็ทำแฟนๆฮือฮาเหมือนกันนะว่าแบบอ๋อไม่เหงาแล้วเจ้าของร้านกาแฟ
<laughs> ก็อยากฝากด้วยแหละว่าใครที่ยังไม่ได้ดูทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำก็ใครว่างอยู่หรือว่าแบบเออยังไม่มีเรื่องไหนดูก็ยังไงฝากด้วยนะครับยังไง
ไปย้อนดูได้เนาะ
ใช่ย้อนดูได้ใช่ครับผมก็ฝากน้องๆแล้วก็เพื่อนด้วยครับ
ย้อนหลังได้ ฝากยังไงคะฝากของตัวเองได้แล้ว
ครับผมก็ฝากซีรีส์ทำนายทายทัพนะครับ My Magic Prophecy ก็ ผมว่าภายในปีนี้เร็วๆนี้ ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับ การทำงานที่เราส่งไปในผลงานนี้ ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เรียบร้อยไปอินเสิร์ตครับผม
ครับผม
ครับ
ได้ครับ
เอาลงมาเดี๋ยวให้
อ่ะพี่ซีมาด้านนี้ พี่ซีมาพี่จะแบบอยากได้แมว
ครับผม